ผมองค์ดำนะฮะจะมาเสนอนโยบายที่คิดคิดด้วยตัวเองนะฮะ นโยบายเผื่อว่านั่นแหละจะเป็นประโยชน์หรือว่าคนประชาชนก็ ประชาชนก็อาจจะไปเปรียบเทียบกับนโยบายที่รัฐบาลไอ้พรรคการเมืองอะนะพรรคการเมืองเขานำเสนอไว้อะนะ ก็คือทุกพรรคเราต้องนำเสนอผลอ่านโยบายเพื่อประชาชนอยู่แล้วไงอันนี้ก็เป็นวิแต่อันนี้เป็นเป็นนโยบายของผมเองผมคิดเองไง คิดเองก็เลยอยากจะนำเสนอว่าเป็นวิธีการเพิ่มรายได้นะ นโยบายผมอันที่หนึ่งก็คือนโยบาย หวยคูณสอง หวยคูณสองเนี่ยมันมาจากแนวคิด มันมาจากแนวคิดว่ารัฐบาลเนี่ย มีมีมีการจ่ายเงินให้กับคนคนชรานะ คนแก่ก็คือ อายุหกสิบก็ให้หกร้อย เจ็ดสิบก็ให้เจ็ดร้อย แปดสิบก็ให้แปดร้อย แล้วก็เก้าสิบน่าจะพันหนึ่งนะ อ่าผู้ผู้ผู้ที่อายุหกสิบขึ้นน่ะตัวเลขก็คืออยู่สิบล้านคน สิบล้านคน ใช่ไหมฮะแล้วก็ อันนี้คือต่อเดือนนะแล้วก็รัฐบาลก็ให้กับคนพิการคนพิการเนี่ย น่าจะได้เดือนละพันนะ ได้เดือนละพันแล้วก็คนพิการมีอยู่สองล้านสองล้านคนสองล้านคนรวมทั้งหมดผู้ที่รับเป็นเงินเป็นรายเดือนของจากรัฐบาลเนี่ยก็คือสิบสองล้านคน สิบสองล้านคนแต่ว่าตัวเลขมาก็คือเดือนละหกร้อยเนี่ยมันมันไม่พอหรอกมันไม่พอเราจะทำยังไงให้จากหกร้อยเพิ่มเป็น หนึ่งพันสองร้อย เจ็ดร้อยเพิ่มเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็แปดร้อยเพิ่มเป็น หนึ่งพันหกร้อย แล้วของคนพิการพันหนึ่งก็เพิ่มเป็น สองพัน เราจะทำยังไงโดยที่รัฐบาลไม่ต้องไม่ต้องจัดงบประมาณเพิ่มก็คือรัฐรัฐเคยจ่าย รัฐเคยตัดงบมาเท่าไหร่ก็ก็ตัดงบมาเท่านั้นแต่ว่าสามารถเพิ่มจำนวนเงินน่ะให้ จำนวนเงินให้ไปถึงประชาชนน่ะเพิ่มเป็นสองเท่านะเพราะฉะนั้นน่ะแนวคิดหวยคูณสองก็ก็จึงมาว่า ว่าตอนนี้คือลอตลอตเตอรี่หนึ่งใบอ่ะมันจ่ายรางวัลอยู่ที่สี่สิบแปดบาท สี่สิบแปดบาทแต่ว่าพอลอตเตอรี่หนึ่งใบ ไปขายที่แพลตฟอร์มเนี่ยขายอยู่ที่ บางแพลตฟอร์มนะขายอยู่ที่ร้อยร้อยห้าบาทร้อยห้าบาท เพราะฉะนั้นน่ะถ้าถ้าเราเราเพิ่ม เพิ่มจากสี่สิบแปดบาทเพิ่มรางวัลเนี้ยรางวัลที่หนึ่งอาจจะเพิ่มจากหกล้านเป็นแปดล้านเนี่ยเราก็จะสามารถ พูดง่ายคือเราจะจ่ายรางวัลต่อหนึ่งใบอ่ะอยู่ที่ห้าสิบบาทก็คือมากกว่ามากกว่าเดิมนะก็เป็นห้าสิบบาท ก็คือรัฐต้นทุนน่ะอยู่ที่ใบละห้าสิบบาท ใบละห้าสิบบาทก็คือจะได้รางวัลมากกว่าลอตเตอรี่ทั่วไปแล้วนะ แล้วไอ้ไอ้ห้าสิบบาทเนี่ยทั้งหมดมันจะเป็นมันจะมาจากเป็น มันจะขายในแพลตฟอร์มอย่างเดียวอ่ะเออสรุปง่ายๆก็คือ สรุปง่ายๆก็คือแทนที่เราจะจ่ายเงินเงินให้ให้ให้คนชราหกร้อยอ่ะแล้วก็จ่ายในเมื่อลอตเตอรี่มีมีมีมูลค่าอยู่ที่ใบละห้าสิบบาทหมายถึงรัฐบาลมีต้นทุนอยู่ห้าสิบบาทรัฐบาลก็ให้หกคนที่หกร้อยเนี่ยให้ลอตเตอรี่สิบสองใบ สิบสองใบเจ็ดร้อยก็ให้สิบสี่ใบ แปดร้อยเราก็ให้สิบหกใบถ้าคนพิการคนพิการได้เดือนละพันเราก็ให้ลอตเตอรี่ไปยี่สิบใบ ยี่สิบใบเนี่ย เราจะให้เป็นเลขสุ่มให้เป็นเลขสุ่มเลขสุ่มทางออนไลน์นะ พอเลขเลขสุ่มเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะเอาเลขสุ่มเนี่ยไปขายเราจะตั้งแพลตฟอร์มขึ้นมาแพลตฟอร์มขึ้นมาแล้วเอาเลขสุ่มเนี่ยไปอยู่ที่แพลตฟอร์ม หรือว่าหรือว่าจริงๆก็คือลอตเตอรี่ทั้งหมดที่จากจำนวนคนจำนวนคนถ้า ถ้าเราตีว่าเฉลี่ยเฉลี่ยอยู่เดือนละเจ็ด เจ็ดร้อยเนี่ยเฉลี่ยนะเฉลี่ยก็มีอยู่สิบล้านคนเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยถ้าเจ็ดร้อยได้ลอตเตอรี่สิบสี่ใบสิบสี่ใบคูณคูณสิบล้านก็จะเราจะต้องพิมพ์ลอตเตอรี่ทั้งหมดร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบล้านร้อยสี่สิบล้านใบ คนพิการนะนะที่เฉลี่ยได้เดือนละพันน่ะก็จะได้ลอตเตอรี่คนละยี่สิบใบยี่สิบใบคูณสองล้าน จะเท่ากับสี่สิบล้าน ก็คือคนพิการมีสองล้านคนใช่ไหม ก็จะเราจะต้องพิมพ์ลอตเตอรี่สำหรับคนพิการนี่คือสี่สิบล้านใบ สี่สิบล้านใบไปรวมเข้ากับของคนคนคนสูงอายุอ่ะซึ่งเฉลี่ยอายุประมาณเจ็ดสิบอ่ะนะอีกร้อยสี่สิบล้านใบก็จะก็จะได้ลอตเตอรี่ทั้งหมดร้อย ร้อยแปดสิบล้านร้อยแปดสิบล้านปัจจุบันนี้น่าจะ น่าจะขายลอตเตอรี่งวดหนึ่งน่าจะอยู่ได้อยู่ประมาณสองร้อยล้านนะ สองร้อยล้านใบเพราะฉะนั้นมัน cover หมดแล้ว พูดง่ายคือถ้าถ้า แทนที่เราจะให้เงินคน คนคนแก่ คนสูงอายุนะจะให้เงินคนสูงอายุหกร้อยเราก็ให้เป็นลอตเตอรี่สิบสองใบเจ็ดร้อยเราให้เป็นลอตเตอรี่สิบสี่ใบแล้วก็แปดร้อยเราให้ลอตเตอรี่สิบหกใบ สิบหกใบแล้วก็ คนคนพิการ จากที่เราจะให้เงินพันหนึ่งเราก็ให้ลอตเตอรี่ยี่สิบใบ ทั้งหมดเนี่ยเท่ากับว่าเราจะพิมพ์ลอตเตอรี่ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบล้านใบ พอเราพิมพ์ลอตเตอรี่หนึ่งร้อยแปดสิบล้านใบเราเราเอาไปจับคู่ขายในแพลตฟอร์มก่อน จับคู่ขายในแพลตฟอร์ม พอขายในแพลตฟอร์มก็ให้คนซื้อใบละร้อยอะนะ พอใบละร้อยถ้างวดนั้นขายหมดหนึ่งร้อยแปดสิบล้านใบขายหมดเราก็จะโอนเงินให้กับคนสูงอายุที่ได้หกร้อยเนี่ยเพิ่มเป็น หนึ่งพันสองร้อย คนที่เจ็ดร้อยก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย คนที่ แปดร้อยก็จะได้เป็น หนึ่งพันหกร้อย แล้วคนพิการจากเดือนละพันก็จะได้เป็น สองพัน โดยอัตโนมัติเลยถ้าขายหมดนะนะแต่ถ้าเกิดมันขายเหลือสมมติขายเหลือที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็จะถัวเฉลี่ยเฉลี่ยคืน ใช่ไหม สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่สิบแปดล้านใบสิบแปดล้านใบแล้วก็ เท่ากับว่าสุ่มสุ่มโอนคืนให้กับ โอนคืนให้กับคนคนคนสูงอายุกับคนพิการนะนะก็สรุปโอนคืนให้อ่ะสุดท้ายมันก็จะได้ ก็จะเฉลี่ยได้คนละใบอ่ะได้กลับคืนอ่ะอืม ได้กลับคืนเออมันก็เท่ากับว่า ด้านนึงคือเขาอาจจะได้เงินจาก อาจจะได้เงินไม่เต็มสองเท่าอาจจะได้ จากหกร้อยอาจจะได้เป็นพันหนึ่งนะหกร้อยอาจจะได้เป็นพันหนึ่งแต่เขาก็จะได้ลอตเตอรี่ไปใบหนึ่ง ลอตเตอรี่ไปใบหนึ่งตีกลับคืนนะนะเท่ากับว่า ยังไง ยังไงก็จะได้อาจจะได้ภาวะถ้าขายหมดก็จะได้เงินเงินเพิ่มเป็นสองเท่าถ้าขายไม่หมดก็จะได้เงินที่มากกว่ามากกว่าที่เคยได้แต่ว่าแล้วก็จะได้ลอตเตอรี่กลับไปด้วยไปลุ้นด้วยอ่า อันนี้เขาเรียกว่าโครงการหวยคูณสองนะก็คือเพื่อก็คือทำทำหวยขึ้นมาเพื่อมารองรับคนสูงอายุกับคนสูงอายุกับคนพิการแล้วก็ใช้กระบวนการเนี่ยในการเพิ่ม เพิ่มเงินรางวัลไอ้เพิ่มเงินจากรัฐบาลที่ให้ไปเนี่ยเพิ่มเป็นสองเท่าโดยที่รัฐบาลไม่ต้องควักเพิ่มนะแค่ใช้วิธีการ วิธีการขึ้นมาแค่นั้นเอง ครับมันน่าน่าจะดี